ราวโกโก้พัดสูตรใหม่ล่าสุดลูกค้าอันนี้คืออร่อยแล้วเข้มข้นเห็นผลเร็วคูณ3 1ห่อเขาไม่ได้ทำ15 20 ซองทองเล็กๆเหมือนแบรนด์อื่นนี่ค่ะ1ห่อ30 ซองตายกินกันยันลูกบวชปกติ1ห่อแบบนี้เผาขายอยู่990 บาทคุณพี่เผาพุ่งตรงนะเผาขายแพงกว่าแบรนด์อื่นเพราะเผากล้าพูดว่าของเผาสารสกัดจริงเผาไม่ได้ใส่พวกแป้งหรือน้ำตาลให้คุณพี่เราใช้สารสกัดที่ลูกค้ากินแล้วจะเห็นผลลัพธ์ในระยะสั้นอันรวดเร็วและระยะยาวที่พึงพอใจแน่นอนให้โปรโคตรเด็ดแบบเปิดใจกันเลย1ห่อแบบนี้30 ซองพาวให้คุณพี่790 บาทถ้วนและพิเศษใครที่สั่งทันขออนุญาตแถมเพิ่มให้อีก1ห่อ2ห่อ60 ซองค่ะ2ห่อ60 ซองคุณพี่เอาไป790 บาทและถ้ามันยังไม่สะใจขออนุญาตแถมตัวนี้ให้ชามะนาวคุมหิวคุณพี่ตัวนี้กิน2ซองตอนกลางวันช่วยในเรื่องของการคุมหิวลดการกินจุกจิกได้ไม่ได้แถมให้ห่อเดียวค่ะ1ห่อมี5ซองแถมให้15ซองค่ะคุณพี่จ๋า3ห่อโอเคไหมโกโก้2ห่อห่อละ30ชามะนาว3ห่อห่อละ5ซองหมดหนี้75ซอง790 บาทถ้วนโค